พระองค์บอกว่าอานนท์ถ้าเธอจะเข้าไปหา ภิกขุคิริมนนท์แล้ว กล่าวสัญญา10ประการแก่เธอแล้ว ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้คือ ภิกขุคิริมนนท์ฟังสัญญา10ประการแล้ว อาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไป โดยควรแก่ฐานะ สัญญา10ประการนั้นคือ อนิจจสัญญา อนัตตสัญญา อสุภสัญญา อาทีนวสัญญา ปหานสัญญา วิราคะสัญญา นิโรธสัญญา สัพพะโลเกอนะพิรตสัญญา สัพพะสังขาเรสุ อนิจจสัญญา แล้วก็สุดท้ายคืออานาปานสติ นี่พระองค์ก็ ไล่แต่ละอันว่าเป็นอย่างไร อานนท์อนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกขุในกรณีนี้ ไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง ดังนี้ เป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงในอุปทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้อยู่ ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนิจจสัญญา ทีนี้อย่างเราเจริญอนิจจสัญญาเนี่ยเรา ใช้การคิด ป้อนเข้าไปหลังจากเห็นความไม่เที่ยง เช่นว่าเราเห็นต้นไม้เสื่อมเห็นคนเสื่อมเห็นสัตว์ แก่เจ็บตายเรา ก็ใช้การคิดพิจารณาว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นของไม่เที่ยงมีการแปรเปลี่ยน นี่ก็แบบหนึ่ง ในอนิจจสัญญาก็มีความละเอียด แต่นี้ถ้าเราต้องการดูตัวความคิด ที่กำลังคิดอนิจจสัญญาแม้ความคิดเนี่ยก็เป็นของไม่เที่ยงด้วยเช่นกัน นี่ก็เลยเป็นการดูตัวเครื่องมือด้วย ตัวเครื่องมือมันก็ไม่เที่ยง นี่ก็จะเป็นการดูที่ ปราณีตขึ้น นั่นคือถ้าเราเห็นแล้วว่า แม้แต่นามธรรม ทั้งหลายเนี่ย ก็เป็นของไม่เที่ยงอะไรมีการปรากฏขึ้นมาปุ๊บเป็นของไม่เที่ยงหมด นั่นคือเช่นเราใช้พระสูตรที่พระองค์ตรัสว่า ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ อันเนี้ยเรากำลัง ดูตัวความคิดอีกทีหนึ่ง นะหรือดูตัวการพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าการพิจารณานี้ก็เป็นของไม่เที่ยง พอพูดคำว่าปัญญา ระดับหนึ่งก็จะมองว่าการที่เราได้คิดได้พิจารณาเนี่ยคือปัญญาก็ถูกระดับหนึ่ง ต่อมาปุ๊บเนี่ยปัญญาตรงนั้นเนี่ย มันยังเป็นส่วนไหนของขันธ์ห้า มันยังเป็นการคิดอยู่ แล้วตัวการคิดนั้นเนี่ย ที่ว่าเป็นปัญญาตรงนั้นน่ะมันมีเกิดไหมมันมีดับไหม นี่ก็เป็นการจัดการตัวนามธรรม ที่ละเอียดขึ้นปราณีตขึ้น ดังนั้นพระสูตรแต่ละพระสูตรเนี่ย เราก็ดูว่าเราจะหยิบ ตรงไหนมาใช้ หยิบตรงไหนมาใช้ก็คือเรา หยิบเครื่องมือนั้นมาใช้แล้วเนี่ยอย่างเรา จะทิ้งความคิดเนี่ย เราทิ้งทันไหมถ้าความคิดในใจเรามันเร็วเยอะไปหมดเลย นะ ถ้ามันเยอะไปหมดเลยมันทิ้งไม่ไหวไม่ทัน เราก็แยกกลุ่ม ของความคิดก่อนพระองค์ให้แยกกลุ่มของความคิดเป็นสองกลุ่มคือ กุศลกับอกุศล แล้วก็ฝึกทิ้งความคิดอกุศลก่อนอันดับแรก เนี่ยมันมีหมดมันอยู่ที่ว่า เราเนี่ย เดินมรรคอยู่ในขั้นตอนใดต้องการปล่อยเรื่องอะไร ดังนั้นถ้าต้องการปล่อยรูป การปล่อยรูปมีได้ทั้งหนึ่ง การคิดเรื่อง อาหารเป็นปฏิกูล นี่ก็คือกัปพลีกาลอาหาร มองอาหารเป็นของปฏิกูลก็ใช้การคิดอีก การคิด ใคร่ครวญ อาหารยังดีๆอยู่ก็คิดว่าอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็ บูดเน่าแล้วนะ เป็นอุจจาระปัสสาวะต่อไป นะ นี่ก็แบบหนึ่ง และเมื่อมันบูดเน่ามันเป็นอุจจาระปัสสาวะเราก็ นึกให้ทันว่าอันนี้อาหารเมื่อเช้านะเป็นอย่างนี้แล้วนะอย่างนี้ให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ นี่คือการใช้การคิด แล้วก็ได้ความรู้สึก นะปีติสุข นะ เห็นจริงตามนั้นก็จะเกิดปีติ เกิดความสุข นะ จิตตั้งมั่น นี่ก็ได้ ทำไปเรื่อยๆ ก็จะดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นคืออะไรคือเรารู้สึก ปล่อยวางความอยากในการ กินได้ นะ ปล่อยวางความอยากในการกินได้ก็คือ สังเกตยังไงก็คือเรากินได้พอดี โภชเนมัตตัญญุตา นะเรากินแต่พอดีได้ ต่อไปเราก็ดูตัวความคิดที่เรากำลังพิจารณาว่าตัวความคิดเนี่ยมันก็เป็นของเกิด และเป็นของดับ ต่อไปเวลาจะคิดขึ้นมาเราก็รีบวาง อันนี้ก็เท่ากับเราเห็น สังโยชน์ที่ละเอียดขึ้นมาละ การใช้อสุภสัญญา นะก็ต้องใช้การคิดใคร่ครวญ นะแล้วก็ปล่อยวางได้ ปล่อยวางได้ขณะนั้น นะเกิดมาใหม่พิจารณาใหม่เกิดมาใหม่พิจารณาใหม่ ก็ทำได้เร็วขึ้นดีขึ้นเร็วขึ้นดีขึ้น แต่ทุกครั้งก็ยังต้องใช้การคิด พอเราทำได้เร็วมากๆขึ้นเรื่อยๆต่อไปเราก็จะ รู้สึกว่าแม้แต่การคิดเนี่ยมันก็ยังช้า เรายังต้องมาคิด ใคร่ครวญอีกตั้งนาน กว่าจะดับได้ ต่อไปเราก็จะเห็นว่าถ้าเราดับความคิดนี้เลยล่ะ มันก็จะมาเข้าพระสูตรเนี่ยบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดมันก็ยังเป็นภพอยู่ภพใหม่ได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะทิ้งความคิดนั้นเลยได้ เราก็ต้องรู้ว่านี่มันก็คือมรรควิธีที่จะ ให้เราเกิดปัญญาขึ้น แล้วก็ปล่อยวาง นะ